เมื่อ
はい、ここで高架狭くなりましてね、この右手のガラ切るとカクッと曲がりますんでね、増水するとここで水が使えて、
เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป
橋が悪くなりますんでね、上流側のうちの船着き場の方、水位がぐっと上がるようになります。
ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง
これ抜けるとガラ幅広がってます。
ตรงต่อหนทางของพระนิพพานกัน
先ほどU ターンした佐田の沈下橋ですね。
ทุกๆคนนะลูกนะ
あの橋が使ってなくても最初くぐった方の沈下橋は
ให้นั่ง
使ってることはよくあります。
ขัดสมาธิ
去年はね、沈下橋沈んだ回数は3回でしたけど、多い時も8 回沈んだ時もありますね。平成19年の時は8回沈みましてね、
เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา
その時は上のうちの事務所も3回使ってますね、増水してね。もう1週間おきに台風が来たんでね、もう掃除ばっかり今年時はしてましたね。
ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด
やっと掃除して綺麗になったと思ったらまた台風来てまたドロドロになりましてね、事務所の裏が田んぼなんで田んぼの泥が入り込んできますので、
นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตัก พอสบายสบา
かなり汚くなります。
ย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราเนี่ยให้ว่างๆนะจ๊ะ ว่างเปล่าจากความคิดทั้งหลายนะ แล้วก็มาสมมุติ ว่าภายใน ร่างกายของเรานี้นะ ปราศจาก อวัยวะภายใน สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้กลวงกลวง โล่งๆเป็นโพรงภายใน เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใส
今
ใส
ホタルもですね、その前方、沈下橋くぐりまして、右手の岩場から前方のうちの船着き場にかけてね、
หรือเหมือนกับลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป
あちこちたくさんホタルが出てます。まあ、5月の中旬あたりから5月下旬にかけて元気ホタルが出て
เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้แล้วก็นำใจของเรานั่นแหละมาหยุดนิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ที่จำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเรา จะสูงจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ
はい、ここでこう川橋になりましてね、
โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา 2เส้น
右手の河原抜けるとカクッと曲がりますんでね、増水するとここで水が使えて、
นำมาขึงให้ตึง
水はけが悪くなりますんでね、上流側のうちの船着き場の方、水位がずっと上がるようになります。これ抜けると川橋がなります。
จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง
先ほどU ターンした佐田の沈下橋ですね。
ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท
あの橋が使ってなくても最初くぐった方の沈下橋は使ってることはよくありますね。
จุดตัดจะได้เล็กเท่ากับปลายเข็ม
去年はね、沈下橋沈んだ回数は3回でしたけど、多い時も8回沈んだ時もあります。
ให้เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา
平成19年の時は8回沈みましてね、その時は上のうちの事務所も3 回使ってますね、増水してね。
2 นิ้วมือ ตรงนี้แหละจะ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7
うちのいい台風が来たんでね、もう掃除ばっかりその一月はしてましたね。
ซึ่งเราจะเห็นชัด
やっと掃除して綺麗になったと思ったらまた台風来てまたドロドロになりまして、事務所の裏が田んぼなんで田んぼの泥が這い込んできますんでね、
ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งได้ สนิทนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ย
かなり汚くなります。
เราก็เอาใจไว้ในกลางท้องเท่านั้นแหละ ประมาณนั้น ซึ่ง บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับฐานที่7อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง แต่ก็อย่าไปกังวลใจกันนะจ๊ะ ว่าประมาณนั้นอยู่ในกลางท้อง แต่เราก็ต้องรู้จักว่าฐานที่7อยู่ตรงไหน พระฐานที่7นี้นะ เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะเดินทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน เพราะว่าวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติ เรามีวัตถุประสงค์ หลักๆก็คือ ทำพระนิพพานให้แจ้ง เพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ให้พ้นจากทุกข์ คือทำพระนิพพานให้แจ้งอันนี้เป็นหลัก อย่างน้อยก็แสวงบุญสร้างบารมี เพื่อให้บารมีของเราเต็มเปี่ยม นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต เราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะ แล้วก็ เราก็จะต้อง ทำความเข้าใจว่า พระนิพพานนั้นอยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัว เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาใจของเรากลับมาไว้ในตัว โดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ตรงนี้
はい、毎年ホタルもですね、その前方、沈下橋を通りまして、右手の山から前方のうちの船着き場にかけてね、
เราจะต้องเอาใจเนี่ยมาหยุด มานิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ให้ได้ตลอดเวลาเลย
毎年たくさんホタルが出てます。まだ夏の14 月から5 月下旬にかけて源氏ホタルが出てます。
ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตาม เพราะนี่คือวิชาชีวิต คือกรณียกิจกิจที่ เราจะต้องทำ หรือเป็นงานที่แท้จริงของเรา นอกนั้นเป็นงานแค่ มีความสำคัญระดับรองลงมา คืองานที่เราจะต้อง ไปทำมาหากินทำมาค้าขาย เพื่อหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงสังขาร หล่อเลี้ยงชีวิต มีชีวิตอยู่ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แต่เราจะไปนิพพานได้นั้นนะ จะต้องไปด้วย พระรัตนตรัยในตัวนะ เราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะ ถึงสังฆรัตนะ สามอย่างนี้ภายในตัวของเรา
はい、ここで高架幅狭くなりましてね、この右手の河原抜けるとカクッと曲がりますんでね、増水するとここで水が使えて、
นอกเหนือจากรัตนะภายนอก ภายในนี่แหละสำคัญ
水はけが悪くなりますんでね、上流側のうちの船着き場の方、水位がぐっと上がるようになります。
แต่ว่าเกื้อกูลกันระหว่างภายนอกกับภายใน เราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้
これ抜けると川幅広がってます。
พุทธรัตนะก็คือ
先ほどU ターンした佐田の沈下橋ですね。あの橋が使ってなくても最初くぐった方の沈下橋は
พระแก้วใสๆ พระรัตนะก็แปลว่าแก้ว
使ってることはよくありますね。
หรือเป็นหินที่มีค่าใคร
去年はね、沈下橋沈んだ回数は3 回でしたけど、多い時も8 回沈んだ時もありますね。平成19 年の時は8 回沈みました。
ได้ มาครอบครองก็จะปลื้มใจ เหมือนเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น
その時は上のうちの事務所も3回使ってますね、増水して。
จะต้อง
もう1 週間おきに台風が来たんでね、もう掃除ばっかりその一月はしてましたね。
เข้าถึงตรงนี้ ถึงพุทธรัตนะ คือท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด
やっと掃除してきれいになったと思ったら、また台風来て、またドロドロになりましてね、事務所の裏が田んぼなんで、田んぼの泥が入り込んできますんでね、かなり汚くなります。
ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย กายท่านจะใสเป็นแก้วเป็นเพชร หรือยิ่งกว่านั้น ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียร ซึ่งตั้งอยู่ในกายมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ อยู่ในอริยบทของ การเจริญสมาธิภาวนา อริยบทเดียว เพราะว่าไม่ต้องทำกิจเหมือนมนุษย์ ไม่มีปวดไม่มีเมื่อย ไม่ต้องขับถ่าย ไม่ต้องพักผ่อนนอนหลับอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น มีแต่กิจของผู้รู้ ท่านจะเป็นคลังแห่งความรู้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ เป็นแหล่งแห่งความสุข แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพที่มีประมาณ ท่านจะประกอบไปด้วยจักขุญาณปัญญาวิชาและก็แสงสว่าง ประชุมรวมกัน ก่อเกิดได้ธรรมทั้งก้อน ถึงเรียกว่า กายธรรมหรือธรรมกาย นั่นแหละเราก็ต้องเข้าถึงพุทธรัตนะตรงนี้ ธรรมรัตนะ จะเป็นดวงธรรมใสๆ ใสเป็นแก้วเป็นเพชรเหมือนกัน กลมรอบตัว อยู่ภายใน แต่ความรู้จะบรรจุอยู่ตรงนั้นแหละ สังฆรัตนะก็คือธรรมกายละเอียด หรือกายละเอียดของพระธรรมกายจะรักษา ธรรมรัตนะเอาไว้ สามอย่างนี้อยู่ในตัวของเรา
はい、毎年ホタルもですね、この前方、沈下橋くぐりまして、右手の岩場から前方のうちの村際にかけてね、あちこちたくさんホタルが出てます。
เราเข้าถึงตรงนี้ได้ จึงจะไปนิพพานได้ ไปสู่อายตนะนิพพาน ทีนี้จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามได้นั้น
5月の中旬あたりから5月下旬にかけて現地ホタルが。
จะต้องเริ่มต้น นำใจมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ใจหยุดนิ่งๆใจจะหยุดนิ่งได้ก็จะต้อง มีหลักยึดของใจ คือบริกรรมมณีมิตร เป็นภาพทางใจ ที่ เราจะต้อง สร้างมันขึ้นมา กำหนดขึ้นมา จะเป็นดวงใสๆ หรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ จะเป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆ ต่อไปเดี๋ยวพระคุณหลวงปู่ท่านจะแนะนำให้กำหนด เป็นดวงใสๆท่านใช้คำว่าเครื่องไม้ที่ใสสะอาด
はい、ここでこう川狭くなりましてね、この右手の河原抜けるとカクッと曲がりますんでね、増水するとここで水が使えて、
ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่าแก้วตา
水はけが悪くなりますんでね、上流側のうちの船着き場の方、水位がぐっと上がるようになります。これ抜けると川橋渡ってます。
ทีนี้บางคนไม่เคยสังเกตแก้วตา ของตัวเราหรือของคนอื่นก็เลย
先ほどU ターンした佐田の沈下橋ですね。
ก็จำง่ายๆเวลานึกเอา
あの橋が使ってなくても最初くぐった方の沈下橋は
เพชรสักเม็ดหนึ่ง โหดเพชรใหญ่ๆแต่ไม่ใช่เจียระไนเป็นเหลี่ยม
使ってることはよくあります。去年はね、沈下橋沈んだ回数は3 回でしたけど、多い時も8 回沈んだ時もありますね。平成19 年の時は8 回沈みましてね、その時は上のうちの事務所も3回使ってますね、増水してね。もう1週間おきに台風が来たんでね、もう掃除ばっかりその日時はしてましたね。
จะกลมรอบตัว ใสๆนึกถึงความใสของเพชรที่ต้องแสง แต่ว่ากลมรอบตัวนั่นแหละ เป็นบริกรรมนิมิต คือที่ยึด ที่เกาะของใจเรา
やっと掃除してきれいになったと思ったら、また台風来てまたドロドロになりましてね、裏が、事務所の裏が田んぼなんで田んぼの泥が入り込んできますんでね、
แทนการนึกถึง คนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานเป็นต้น แล้วก็ต้องมานึกอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ด้วย
かなり汚くなります。
หรือจะนึกเป็นพระแก้วใสก็ได้องค์พระ พระพุทธรูปที่เรากราบไหว้บูชา ที่ทำด้วยวัสดุต่างๆ จะเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนก็ได้ แต่องค์พระที่กำหนดนี้เนี่ย ยัง มีลักษณะมหาบุรุษไม่ครบ หรือบางทีก็ไม่มี ก็แล้วแต่ช่างเขาจะจินตนาการ ปั้นกันไปยังไงหล่อออกมายังไง แต่ก็ใช้ได้ ใช้เป็นบริกรรมนิมิตได้ ทีนี้การนึกถึง บริกรรมนิมิตดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆเนี่ย เราต้องนึกให้เป็น คืออย่าไปเค้นภาพ หลับตาแล้วเราจะไปเค้นภาพให้มันเห็นชัดได้ดังใจนั่นแหละ เหมือนเราลืมตาเห็นนั้นมันคงไม่ได้ แล้วถ้าขืนทำอย่างนั้นมันจะปวดศีรษะ มันเกร็งมันตึงมันเครียด แล้วมันก็ ทำให้เราเบื่อท้อใจ พอเลิกนั่งสมาธิก็เหนื่อย เพราะการเห็นภาพทางใจนั้นน่ะมันจะแตกต่างจากการเห็น ภาพด้วยมังสะจักษุหรือตาเนื้อ มันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเห็นเลย มันก็คือมโนภาพที่เรานึกถึง เหมือนอย่างเรานึกถึงขันล้างหน้า แปรงสีฟันยาสีฟัน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ดอกบัวดอกกุหลาบ
はい、毎年ホタルもですね、その前方、沈下橋くぐりまして、右手に岩場から天井の
ของที่เรารักอะไรอย่างนั้น อันไหนสิ่งไหนเราคุ้นเคยมากมันก็
船着き場にかけてね、
นึกได้ชัด
あちこちたくさんホタルが出てます。まあ、5 月の中旬あたりから5 月下旬にかけて元気にホタルが出てます。
สิ่งไหนเราไม่คุ้นมันก็ ไม่ค่อยจะชัด เพราะมันเป็นมโนภาพทางใจ ที่เรียกว่าบริกรรมนิมิต ซึ่ง การนึกถึงดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ใช้ทำนองนั้นแหละ คือนึกธรรมดานั่นแหละ เนี่ยนึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์เห็นไหมจ๊ะ เราก็นึกธรรมดา ซึ่งมันก็เป็นภาพทางใจ แต่มันไม่ชัดเจนหรอก บางคนชัดเจนมาก บางคนชัดเจนน้อย ตรงนี้แหละที่ ถ้าหากเราทำความเข้าใจได้ และก็ทำเป็น เดี๋ยวใจมันจะหยุดนิ่งขึ้นมา เพราะอยู่อารมณ์เดียว มีอารมณ์เดียว แต่ในการนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสๆก็ในทำนองเดียวกันนะจ๊ะ คือเราก็ต้องใจเย็นค่อยๆค่อยๆนึก
はい、ここで川幅狭くなりましてね、この右手の川抜けるとカクッと曲がりますんでね、増水するとここで水がつかえて、
นึกเท่าที่เรานึกได้ นึกแล้วเรายังรู้สึกสบาย
水はけが悪くなりますんでね、上流側のうちの船着き場の方、水位がぐっと上がるようになります。
แล้วก็ผ่อนคลาย ระบบประสาทกล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย
これ抜けると川幅広がってます。
ไม่เกร็งไม่ตึง
先ほど U ターンした佐田の沈下橋ですね。あの橋が使ってなくても最初くぐった方の沈下橋は
อย่างนั้นถูกวิธี แล้วก็ต้องทำใจเย็นๆ อย่าไปรำคาญหรือ
使ってることはよくありますね。
去年はね、沈下橋沈んだ回数は3 回でしたけど、多い時も8 回沈んだ時もありますね。平成19年の時は8 回沈みましてね、その時は上のうちの事務所も3 回使ってますね、増水してね。
ที่เรา นึกไม่ชัดเห็นไม่ชัดอย่าไปรำคาญ และอย่าไปฮึดฮัด ว่าแหมเรานึกอะไรก็นึกได้ชัดทำไมมานึกอย่างนี้มันไม่ชัด
もう1 週間おきに台風が来たんでね、もう掃除ばっかりその一月はしてましたね。やっと掃除してきれいになったと思ったらまた台風来てまたドロドロになりましてね、
นึกเท่าที่นึกได้ นึกได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น สมมติเรานึกถึงดวงเนี่ย
事務所の裏が田んぼなんで、田んぼの泥が入り込んできますね。
กลมๆบางทีมันจะบูดมั่งเบี้ยวมั่ง
かなり汚くなります。
ช่างมัน ไอ้มีภาพอยู่ในท้องก็แล้วกัน องค์พระเหมือนกันบางทีก็ เห็นตั้งแต่เศียรมั่ง แขนขามืออะไรก็ดูไป เพื่อต้องการให้ใจอยู่กับตัว แล้วก็ประคองใจโดยบริกรรมภาวนา ภาวนาในใจ อย่างสบายๆ ภาวนาว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนานะ อยากอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับหลักให้ได้ว่า วัตถุประสงค์ของการทำอย่างนี้ ต้องการให้ใจเนี่ยมาอยู่กับตัว อยู่ในกลางท้อง อยู่ตรงบริเวณฐานที่7เพื่อให้หยุด ให้นิ่ง พออยู่นานๆจนกระทั่งมันหยุดมันนิ่งๆ นี่คือวัตถุประสงค์ของเรา จับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และไปสู่อายตนะนิพพาน หยุดใจเนี่ยเป็นตัวสำเร็จ เลยพูดสั้นๆว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ หมายเอาหยุดใจ ดังนั้นน่ะเราก็ค่อยๆประคองใจหยุดนิ่ง
大概橋ホタルもですね、その前方沈下橋くぐりまして、右
อย่ากดลูกในตาลงไปดูนะจ๊ะเพราะตาเนื้อมันเห็นไม่ได้
山から前方のうちの船着き場にかけてね、あちこちたくさんホタルが出てます。また5 月の中旬あたりから5 月下旬にかけて現地ホタルが出てます。
เราจะเกิด เรา กดลงไปแล้วมันตึงก็ รีบลืมตา แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายร่างกายจิตใจ พอรู้สึกสบายก็เริ่มต้นกันใหม่ หยุดใจนิ่งๆ หรือเรา จะวางใจนิ่งเฉยๆโดยไม่นึกภาพดวงแก้วหรือองค์พระก็ยังได้ แต่เรามั่นใจว่าเรามัน เวลาทำอย่างนี้แล้วใจไม่ฟุ้ง รู้สึกสงบดี ก็ให้ทำอย่างนี้นะลูกนะ ก็หยุดนิ่งเฉยๆทำความรู้สึก ว่าใจอยู่ในกลางท้อง แล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลย อย่างสบายสบายอย่าทิ้งคำนี้นะลูกนะ ให้มีสติกับสบายเนี่ย
はい、ここでこう川幅狭くなりましてね、この右手の河原抜けるとカクッと曲がりますんでね、増水するとここで水が使えて、水はけが悪くなりますんでね、上流側のうちの船着き場の方、水位がぐっと上がるようになります。
ควบคู่กันไป อย่างสม่ำเสมอ สติสบา ยนิ่งๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ มีความมืดให้ดู
これ抜けると川幅広がってます。
ก็จงอยู่กับความมืดนั้น
先ほどU ターンした佐田の沈下橋ですね。
ด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่น
あの橋が使ってなくても最初くぐった方の沈下橋は使ってることはよくあります。
ไม่ทุกข์ใจ มีแสงสว่างให้ดูก็อย่าไปตื่นเต้น
去年はね、沈下橋沈んだ回数は3 回でしたけど、多い時も8回沈んだ時もあります。
ก็ดูไปเรื่อยๆมีอะไรให้ดูเราก็ดูไป
平成19年の時は8回沈みましてね。
ตรงนี้ต้องจำนะลุงนะ
その時は上のうちの事務所も3回使ってますね、増水してね。
ดูไปเรื่อยๆอย่าง สบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น
もう1週間おきに台風が来たんでね、もう掃除ばっかりその一月はしてましたね。
ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะ
やっと掃除して綺麗になったと思ったらまた台風来てまたドロドロになりまして、事務所の裏が田んぼなんで田んぼの泥が入り込んできますんでね、
มันทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ มันถูกหรือว่ามันผิด เราคิดไปเองแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
かなり汚くなります。
ให้นั่งแบบเด็กๆที่ innocent คือไม่มีความคิดอะไรมากมาย ทำเฉยๆ นิ่งๆ เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หรือกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2นิ้วมือ อย่างสบาย นี่คือวัตถุประสงค์ และที่นี้พอเราภาวนาไปฝึกใจไปเรื่อยๆ มันอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้น กับร่างกายของเรานะ คือ ตัวมันจะพองมั่ง ตัวขยายมั่ง ตัวยืดสูงขึ้นไปมั่ง ขยายออกไปทางกว้างมั่ง หรือตัวยุบลงไปมั่ง ตัวโยกมั่ง ตัวโคลงมั่ง ตัวเบามั่ง ตัวลอยมั่ง หรือหล่นลงไปเหมือนตกจากที่สูงลงไปมั่ง หรืออะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ ให้ทำเฉยๆ ทุกๆประสบการณ์นะจ๊ะ ให้ทำเฉยๆ ทำใจหลวมๆ เหมือนสวมเสื้อผ้าหลวมๆ ให้ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจสบายๆ นิ่งๆ เฉยๆ อย่างนี้เรื่อยไปเลย มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ดูไป ถ้าสมมุติเราทำถูกวิธีเนี่ย ตัวมันจะไม่ทึบ ไม่แคบ ไม่อึดอัด
今ね、ホタルもですね、その前方、沈下橋くぐりまして、右手の岩場から前方のうちの船着き場にかけてね、
มันจะโล่ง มันจะโปร่ง มันจะเบา มันจะสบา ยสบายอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน
あちこちたくさんホタルが出てます。まあ、5月の中旬あたりから5 月下旬にかけて元気ホタルが出てます。
บางทีรู้สึกตัวหาย หรือหายเป็นบางส่วน มือหายเท้าหาย อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ให้เฉยๆนะลูกนะเฉยๆ อย่าลืมตา อย่าขยับตัว แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไร ทำเฉยๆ เฉยทุกประสบการณ์นะนิ่งๆ แต่ถ้ามันวูบลงไปก็ บางคนอาจจะหวาดเสียว แต่บางคนก็ไม่หวาดเสียว ถ้าลงอย่างนุ่มนวล เคลื่อนไปอย่างนุ่มนวล แต่ถ้าพรวดพลาดก็อาจจะสะดุ้งมันก็ช่างมัน มันหวาดเสียวก็ อย่าหวาดเสียวนาน แต่ขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไร จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรา จำเอาไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ เราต้องวางเฉย เป็นอุเบกขาในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
はい、ここでこう川幅そこになりましてね、この右手の河原抜けるとカクッと曲がりますんでね、増水するとここで水が使えて、
ดังกล่าวหรือนอกเหนือจากนั้น หยุดกันนิ่งอย่างเดียวเฉยๆมีความมืดให้ดูแล้วก็ดูไป
水はけが悪くなりますんでね、上流側のうちの船着き場の方、水位がぐっと上がるようになります。
ดูไปเรื่อยๆอย่าง สบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น
これ抜けると川幅広がってます。
มีแสงสว่างให้ดูแล้วก็ดูไป
先ほどU ターンした佐田の沈下橋ですね。あの橋が使ってなくても最初くぐった方の沈下橋は
มีดวงธรรมให้ดูเป็นดวงกลมๆใสๆแล้วก็ดูไป
使ってることはよくありますね。
มีกายให้ดูก็ดูไป
去年はね、沈下橋沈んだ回数は3回でしたけど、多い時も8 回沈んだ時もありますね。平成19年の時は8 回沈みまして、
มีองค์พระให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปโดยปราศจากความคิด
その時は上のうちの事務所も3回使ってますね、増水してね。
แค่ทำจิตให้สงบนิ่งๆเฉยๆ
もう1 週間おきに台風が来たんでね、もう掃除ばっかりその日時はしてましたね。やっと掃除して綺麗になったと思ったらまた台風来てまたドロドロになりましてね、
อย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ ทำอย่างนี้นะลูกนะ เดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจกับสิ่งที่ เราทำอย่างนี้
事務所の裏が田んぼなんで田んぼの泥が入り込んできますんでね、
เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เป็นใจให้ลูกทุกคนผู้มีบุญ
かなり汚くなります。
ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ก็ขอให้ประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งตามที่ได้แนะนำมาดังกล่าว อย่างสบายๆนะลูกนะ เดี๋ยวจะสมหวังดังใจ อย่างที่เรานึกไม่ถึงทีเดียว ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ